สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเฟิร์นในรายการ Eat Alone รายการที่จะมากินข้าวเป็นเพื่อนทุกคนกันนะคะอ่ะทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมวันนี้เฟิร์นไม่อยู่สตูคือเฟิร์นอยากจะบอกว่าเฟิร์นเนี่ยแวะมาทำธุระข้างนอกพอดีนะคะแล้วแขกรับเชิญวันนี้คือบอกเลยว่า อี พี นี้พิเศษมากๆเพราะเราจะไม่ alone อีกต่อไปนะคะเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญมาด้วยนั่นก็คือนุ้งพลอยจ้าแต่ถามว่าตอนนี้นุ้งพลอยมาด้วยไหมเปล่าคือนุ้งพลอยนะคะ standby อยู่ที่ออฟฟิศนะเดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกันซึ่งตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่ที่ร้านนี่เลยหม่าล่าสะโบมั้ยนะคะซึ่งร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านหม่าล่าที่เด็ดดวงมากในซอยรัชดานะคะแต่เมนูที่นี่จะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวต้องมาดูกันแต่ที่เล็งไว้เลยนะมาม่าหม้อไฟหม่าล่าต้องมาอ่ะเดี๋ยวเราไปสั่งกันก่อนนะคะ ทะแดนกลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเพื่อนรักก็อยู่ข้างๆเราแล้วอ่ะ
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้ไม่ใช่รายการ Eat Around แต่นี่คือรายการ
Eat Alone แกต้องทำท่าด้วย
ต้องทำท่าไหน
เราต้องพูดอย่างนี้ Eat Alone แล้วก็ต้องทำท่านี้เหมือนชนเผ่า
และนี่คือรายการ
Eat Alone ก็เหมือนจะหมดลมหายใจ Alone
เมื่อกี้คือหายใจไม่ทันแล้วนะ
อ่าซึ่งตอนนี้นะคะเมนูที่เฟิร์นสั่งมาคือวางอยู่ตรงหน้าแล้วนะมีความว่าไฟเดือดไฟแรงอ่ะขอแนะนำเมนูก่อนละกันนะคะอันนี้คือมาม่าหม้อไฟหม่าล่านะคะจากร้านหม่าล่าสะโบมั้ย
อืม อืม อ่า
อ่าแล้วก็อันนี้นะคะเป็นซุปกะหล่ำปีซูริมินะคะและนี้ก็จะเป็นคางกุ้งทอดเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้คือเขาให้
อืม อ่ามา ได้เอาไข่ออกไปก่อนนี่นี่นี่
ให้
อุ๊ย เดี๋ยวก่อน
ทุกคนอย่าดูนี่นะคะทุกคนเขาให้ไข่มา
แอบก่อน อ่ะ นี่นะคะ แล้วก็เครื่องของเขาที่ให้มานะ
อ่า
นี่ประมาณนี้
มีขึ้นมาม่ามีแบบเครื่องเคียงต่างๆแล้วก็มีมีเห็ดด้วย
มีเห็ดอะไรอย่างนี้ มันจะน่าเกลียดนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรหรอกรายการนี้มันเลียว
มัน มันมาเป็นก้อนเลยอะ นี
ไปฮะ
่
อ่ะเราก็ทำการพักน้องเขาไว้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงรายการนิดนึงเธอเคยแบบซ้อมเบิ่งไหมซ้อมเบิ่ง
อืม
Eat Alone ไหม
เบิ่งอยู่
อ๋อเบิ่งเบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่ เบิ่งตั้งแต่ตอนที่ไปเพราะหิว
อ๋อไปเพราะว่าหิวอ่ะแล้วรู้ไหมว่าคอนเซปต์รายการจริงๆแล้วเนี่ยปกติเขาจะต้องคุยกับคนดูแต่วันนี้มีเพื่อนรักมาเป็นแขกรับเชิญก็
อ่า
มันจะต้องมี topic เรื่องที่จะต้องพูดคุยกันหน่อย
วันนี้คือเรื่องดูจากการแต่งตัวด้วย
เราทำการบ้านมาแล้วว่า
ว่า
topic ที่จะคุยในวันนี้นะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของวัยทำงานอ่าอยากจะแบบแนะนำน้องๆนะคะที่เพิ่งเรียนจบหรือว่าคนที่กำลังจะหางานทำหรือสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยทำงานอยู่แล้วเคยเจอประสบการณ์คล้ายๆเราเราควรจะทำยังไงดีแบบงานไหนเหมาะกับเราเราควรเปลี่ยนงานไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักความสำคัญกันว่าเรื่องไหนเราควรจะแบบให้ความสำคัญให้ความระวังกับมัน
อืม อ่า อ่าได้จริงๆอ่ะ
อืม
ทุกอย่างถ้าเราจะตอบไปมันคือความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนบอกเลยว่ามันคือความคิดเห็นส่วนตัว
อืม อ่ะระหว่างระหว่างรอเดี๋ยวให้เธอชิมอันนี้ก่อน
อันนี้คือ
คางกุ้งหม่าล่านะคะเดี๋ยวให้ดูอ่ะไม่ใช่พรวดลงไปนะ มา น่าจะแบบเป็นแบบมันๆเค็มๆนัวๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม อื
มือมือสั่น
ม อร่อยอ่ะ อันนี้คือเครื่องปรุงเขาแบบเข้มข้นมาก
อืม
อุ๊ยจริงๆเขาไม่เคยกินส่วนนี้ของกุ้งเลยนะ
อุ๊ยอันเนี้ยเหมาะมาก
กับแกล้ม
เป็นตี้ <laughs> เวลาเอาไว้ตี้อันนี้คือเหมาะมากโหแล้วอะไรรสชาติจะแบบเค็มๆเนาะ
คือมันไม่ได้ชาแบบหม่าล่าขนาดนั้น คือมันมีกลิ่นหม่าล่านะ
อืม
แต่มันไม่ได้ชาแบบลิ้นชา อืมกรอบด้วย
อืมอ่ะเราได้ทำการอุ่นน้องเขาเรียบร้อย
ใช่นี่
เรียบร้อยง่ายเลยทีนี้
เราใส่ไข่ออนเซ็นมาด้วย
ไปนุ่ม
นี่
เออ
เอ้ย เส้นเขามีความเป็นเกาหลีอยู่นะ
เกาหลีใช่อือหือ
อืม แต่มันมีความเผ็ดนะ คือมันเผ็ดแบบแสบๆอ่ะ
มาชิมกันนี่ฮะ ไปฮะอือหือทุกคน
คำเดียวอะคำเดียวรู้เรื่อง
ไม่คุยแล้ว topic อะไรแล้วที่ว่าลืมไปแล้ว
อุ้ยแต่ว่าเขาให้เครื่องมาเยอะนะ เพราะว่าตอนแรกใส่เครื่องเข้าไปไม่รู้ว่าข้างล่างมีหมู
อืม
เราขึ้นมานี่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 
เป็นเหมือนหมูสามชั้นปะเหมือน
หมู สไลด์สไลด์สามชั้นสไลด์
อืม ชิมน้ำซุปหน่อย กวักมือเลย
หมูดี เพราะว่าหมูอ่ะ มีมันแทรกเยอะมาก
น้ำซุปดีมากอีกคำ
อืมแต่มันเผ็ดอยู่นะ
เจาะไข่หน่อยไหมแหวกเลยแหวกเลยแหวกเลยอุ้ยวันนี้ดีอ่ะรายการนี้ไม่เหงาแล้วอ่ะปกติคนเดียวเหงามากเลยรู้ปะ มาค่ะก็จบ
ไข่เคลือบเส้น
เยิ้มๆเลยอ่ะ
เอาไหมเพื่อน
เอาเลยเพื่อนมันไม่ได้เผ็ดเหมือนเผ็ดพริกเนาะมันมีความแบบแสบๆร้อน
มัน มันแสบร้อนอะ
ๆอืม
อืม หรือว่าเอามาตัดเผ็ดไง
อืมเอาลอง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 เป็นเหมือนอารมณ์แบบกะหล่ำห่อไส้ข้างใน
นี่ทุกคนดู อ่ะ และหยดละหนึ่ง
อ่ะ เพื่อนละ เพื่อน โอ้โห
ขอโทษขอโทษ
ตรงนี้ตัดออกนะตัดออกไปก่อนนะ
ขอโทษขอโทษ
อ่ะชิมชิมชิม
ในไม่กล้าเข้าใกล้แล้ว
อืม กะหล่ำปีเปื่อยมากแบบนุ่มมากแล้วลูกชิ้นแบบมีความหอมแบบเหมือนหอมกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นสาหร่ายเลยอะมันหอมอะ
อืม โห ถ้ามันร้อนแบบร้อนๆนะ กินแล้วสดชื่นมาก ตัวไส้ข้างในอ่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นแบบลูกชิ้นดึงๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ใช่
มันอารมณ์เหมือนแบบหมู
ไม่เหมือนหมูด้วย
เหมือนหมูยออะเหมือนแบบมี texture หยุบๆอะอืม
เหมือนหมูยอที่นิ่มกว่า ไหนมีคำถามมายัง
เนม ขออนุญาตหยิบโพยแล้วกัน เพราะว่า เตรียมมาหลายคำถามมาก เป็นการแบบกินไปคุยไปชิวๆแล้วกัน
ได้เลยงั้นเปิดมาคำถามแรก
คำถามแรกคือ เราควรเลือกงานจากอะไรดี ซึ่งอ่ะคนที่จบใหม่อ่ะ ทุกคนต้องคิดแล้วว่าแบบ เออเราจบมาทำอะไรดี
ฉันจะเข้าทำงานอะไรด
อืม
ี ทำที่ไหนดี
ใช่ เราจะเริ่มยังไงเลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเราดีอะ
อย่างแรกเลย ถ้าสำหรับตัวเขานะเขาถามตัวเองก่อนว่าชอบทำอะไร
อืม
หมายถึงว่าเวลาเราเรียนเงี้ย คืออย่างเขาอะตอนจบมาเขาเข้าตรงสาย
อืม
หมายถึงว่า เอ้ยเขาเขาจบแบบว่าพวกนิเทศอะไรอย่างงี้มาใช่ไหม
อืม
เขาเข้ามาทำอันเนี้ยมันถูกแล้วเพราะว่าเขาชอบทางนี้
มันตรงสาย
แต่ว่าบางคนอาจจะแบบเรียนบริหารจะเข้า
เขาอีก
เออ แบบเข้ามาไม่ตรงสายมันก็มันก็ได้ คือมันแล้วแต่ว่าแบบตัวเองชอบอะไร เออ
อ่า ก็คืออ่ะให้เลือกจากความชอบ
ถูกต้อง
เป็นหลักโอเค
อันเนี้ยชอบอะไรทำอย่างนั้น
มาคำถามที่สอง งานแบบไหนที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขอ่ะมันก็ก็คือ
ก็คืองานที่ชอบ
งานที่ชอบ
ใช่แบบว่าเราชอบอะไรเราทำแบบนั้นทุกอย่างมีความสุขจบปิ๊ง
อืมจบปิ๊ง
<laughs> จบปิ๊งจริง
สั้นๆแต่ได้ใจความคำถามที่สามคือเราจะจัดการกับความกลัวกันยังไง เมื่อแบบว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน
เรื่องเนี้ย
อืม
มันยากที่จะตอบเพราะว่าถ้าสำหรับทุกคนอะคิดว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ป่ะทุกคนต้องยอมรับสภาพให้ได้ยังไงทุกคนก็ต้องเจอปัญหาอยู่แล้วเราต้องมีการปรับตัว
ทำไมอ่ะ แล้วถามในทางกลับกัน กินก่อนก็ได้
หนีมาหลายรอบแล้วแบบพักก่อนเมื่อกี้เครียดแล้วเมื่อกี้เริ่มเครียดแล้ว
พักก่อนพักก่อน เออ เมื่อกี้เครียดแล้ว อ่ะฮึบ อ่ะฮึบ
อืม
อุ้ยดูควันดิ ควันมามาก
แต่พอใส่ไข่ลงไปอ่ะมันทำให้ซุปมันข้นขึ้นนะ
อืม ใช่ไหม มันนัวขึ้นอะ
โหยทุกคนแนะนำเลยนะปกติกินแต่หม่าล่าไม้ๆค่ะอันนี้มาลองต้มๆมั่งเปลี่ยนรสชาติดีเหมือนกัน
อืม ชอบเป็นใดๆที่เป็นน้ำซุปอะ
จริงๆจริงๆให้สั่งตามดูนะ อืม
มันมันตัดแสบคอได้ดีอะ
จริงและน้ำซุปคือมันไม่ได้แบบว่าจืดๆอ่ะ
อืม
มันมีรสชาติ
เป็นแบบเค็มๆหวานๆอะไรเงี้ยทุกคน ดี แต่เราก็ซวกซวกเส้นกันแบบไปเยอะอยู่นะ
น้ำซุปกลิ่นแบบสาหร่าย
เนาะ เนาะใช่ไหม
อืม
มาต่อไหมในทางกลับกัน เมื่องานที่ชอบกลายเป็นงานที่ไม่ใช่ แล้วเราควรจะเปลี่ยนแปลงมันยังไง เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าเราเลือกเราเลือกงานจากความชอบ แต่ว่าอ้าวแล้วถ้าวันหนึ่งเราชอบแต่ว่ามันไม่ใช่แล้วอะ
ถามตัวเองก่อนว่าทำไมไม่ใช่
เออ
เกิดเกิดจากอะไร
อาจจะเป็นเพราะตัวเราเองหรืออาจจะเป็นเพราะแบบสภาพแวดล้อมหรือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันเนี้ยคือเราก็ต้องหาสาเหตุมันนิดนึงก่อน ก่อนที่เราจะแบบเฮ้ยเปลี่ยนใจหรืออะไรยังไงเราต้องตัดสินใจดีๆนะทุกคน
อืม และอันนี้เป็นคำถามที่เชื่อว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่ตอบ
ยังยังเป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องแบบมีการชั่งน้ำหนักแหละ
อ่ะ
นั่นก็คือระหว่างงานที่ชอบแต่เงินน้อยกับงานที่ไม่ใช่แต่เงินดีเราควรคิดว่าเราจะเลือกอะไรดี
เขาว่าเรื่องเนี้ยมันอยู่ที่แต่ละคน
อืม
อืมเราแบบว่าไม่สามารถตอบแทนใครได้อะ
เหมือนจุดประสงค์แต่ละคนแตกต่างกันบางคนเป้าหมายเขาคือการหาเงินงานไหนก็ได้ไม่เกี่ยง
ใช่ บางบางคนแบบเอ้ยอาจจะมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินไงแต่ว่าเออคำตอบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริงๆเราไม่สามารถตอบแทนใครได้เลย
อืม อ่า ก็คือ เราเราต้องแบบดูแลตัวเองอืม
ถามตัวเอง ถามตัวเองเลยว่าแบบเฮ้ยอยากได้แบบไหนชอบแบบไหน
อ่า แล้วถ้าเจอระหว่างงานที่ชอบแต่ทำได้ไม่ดีเออกับงานที่ทำได้ดีแต่ไม่ค่อยชอบอ่ะเปลี่ยนกันแล้วนะเจองานที่ชอบแต่ว่าทำได้ไม่ดีก็คือเราชอบนะแต่เราทำมันเออเราทำมันไม่ค่อยดีเลยอะกับงานที่แบบเราบังเอิญไปทำมันได้ดีมากมันเหมือนมันมันเหมาะกับเราแต่ว่าถามว่าชอบไหมก็คือไม่ได้ชอบแบบอย่างนี้ทำยังไงดีอะ
แต่ว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทุกคำถามที่ถามมาขึ้นอยู่กับตัวเองหมดเลยอะ
เออ
คือแบบว่าถ้าสมมติงานที่อะไรนะ <laughs> งานที่ชอบแต่ทำได้ไม่ค่อยดีอันเนี้ยถ้าเราชอบจริงๆนะเราจะต้องปรับปรุงเว้ย
ใช่ อืม อืม
แบบว่าพยายามทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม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 เข้าใจได้เข้าใจได้เคยหรือไม่เฮ้ย
อืม ไม่เคย
ยังอย่าขัดขาเพื่อนทำงานไม่เหนื่อยหรอกเหนื่อยกับคนมากกว่าพักคำถามนี้ปุ๊บกินข้าวก่อนเดี๋ยวเลิกลัก
<laughs> เดี๋ยวก่อนกินก่อนกินก่อน <laughs> มันต้องมีอยู่แล้วในการทำงานอ่ะ
อืม อ่ะแล้วถ้าถ้าเจออย่างเงี้ยทำยังไงเราจะบอกเขาตรงๆไหมหรือเราจะแบบเออปล่อยผ่านเราแค่ทำในส่วนของเราให้ดีหรือยังไงดี
อยู่อยู่ที่สถานการณ์
อยู่ที่สถานการณ์ยกตัวอย่างสิว่าถ้ามันเจอเหตุการณ์นี้เราต้องพูดแล้วพูดกับเขายังไงให้ให้แบบว่าความสัมพันธ์ยังแบบสามารถไปต่อได้
ใช่ มันควรจะแบบเฮ้ยเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคืออีกฝ่ายหนึ่งมันต้องรับให้ได้ด้วยไม่ใช่แบบว่าเราบอกใช่ปะมันต้องดูอีกคนหนึ่งว่าเขาจะรับได้ไหมอ่ะ
อืม อืม อ่าก็คือดูก่อนถ้าถ้าดูทรงแล้วว่าคนนี้รับไม่ได้ก็คือเออช่างมันอย่างเงี้ยเหรอ
อืม สมมติ <laughs> ถ้าสมมติเขาติดกับแกแก
อ่ะ
เราก็แบบแกอันนี้มันไม่ได้ว่ะ
ใช่ อืม
เอออันเนี้ยคือ
บางทีบางทีมันมีความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่เราก็สามารถคุยกันได้ก็คือต่างคนต่างฟังก็คือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็หาตรงกลาง
อืม ใช่แต่ถ้าอันไหนที่แบบคิดว่าบอกไปก็ไม่น่าช่วยอะไรก็เก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนับหนึ่งไว้ก่อนนับหนึ่งไว้ก่อน
เก็บไว้ในใจชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว <laughs> โอเค เครียดเกินไปแล้วกินก่อน
ผ่อนคลายก่อนกินก่อน
ผ่อนคลายก่อนคำถามเครียดเกินไปเอาจริง Eat Alone อะแกแกมาอยู่กับเขาเลยได้ไหม I love น้ำซุปอะมีข้าวโพดด้วยนะเป็นข้าวโพดแบบ จุกนุ่ง อุ้ยกรอบมากอะ
มาต่อเลยมาต่อเลย
มีไฟแล้วอยากตอบอยากตอบเอาทีเดียวเลยแล้วกันเรามานั่งกินกันชิวๆเวลาเนี่ยเจองานหนักๆรับมือกับความเครียดของตัวเองยังไง
ถ้าเขานะ
อืมสำหรับเธอ
ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมากระบวนการคิดใหม่หมายถึงว่ามันบ่นอ่ะมันบ่นอยู่แล้วเพราะว่ามันเหนื่อย
อืม มันเหนื่อย
แต่หนึ่งต้องมีคนรับฟัง
แล้ว อืม
หรือสองหาอะไรทำแก้เครียด
อืม พอหกโมงเย็นปุ๊บเราเคลียร์งานทุกอย่างเสร็จอะ
อืม
เราควรให้เวลากับตัวเองละ take time relax ไม่ควรจะแบบหกโมงฉันเครียดต่อถึงเที่ยงคืนอันนี้สภาพจิตใจไม่ได้
ใช่ หมายถึงว่าอันนี้คืองานเสร็จแล้วนะเราจะเราจะต้องแบบผ่อนคลายเถอะ
ใช่ใช่ใช่ เราต้องปล่อยวางเรารู้จักต้องปล่อยวางให้เป็นไม่งั้นอะ
อืม
เราเรายิ่งคิดเรายิ่งอะไรมันยิ่งแบบทำให้ตัวเองแบบไม่มีความสุขแล้วทำให้เราแบบบางทีมันเก็บเข้าไปเรื่อยๆมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตใจ
อันเนี้ยถูก ไปดูหนังฟังเพลงเดินเล่นอะไรหาอะไรทำแก้เครียดไป
ดูซีรีส์
ถูกต้อง <laughs> ช่วงนี้ซีรีส์เยอะด้วย
<laughs> ดูซีรีส์ ใช่อ่ะคิดว่าสาเหตุหลักของการเปลี่ยนงานคืออะไร
หลายปัจจัย
เอามาเลยให้สิบนิ้วเลยคุณแม่
อาจจะเบื่อหนึ่งและเบื่อ
ไม่เบื่อธรรมดานะเบื่อ <laughs> เพื่อนแบบเบื่อแล้วหนึ่ง
เบื่องานบ้างเบื่อคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบงานเริ่มไม่ชอบไม่ใช
เบื่องาน อื ม อืม่
อะไรประมาณเนี้ยแหละคิดว่าแบบ อีกอันหนึ่งคือเงินน้อย
มันก็ต้องแบบมีขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วง
โอ้ ใช่มันมีมันมีหลายปัจจัยมันต้องใช้เวลา
ๆเออมันต้องแบบขึ้นขึ้นลงลงกันบ้าง
พอละกินต่อเครียด
อะไรเนี่ยคำถามสุดท้ายแล้วคำถามสุดท้ายแล้วสู้เขาคำถามสุดท้ายนะคะหลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าอันนี้ผ่อนคลายเริ่มชิลแล้วสำหรับพลอยเนี่ย
เอามา
ชีวิตวัยทำงานเนี่ยสนุกหรือเปล่า <laughs> ชีวิตวัยทำงานสำหรับพลอยเนี่ยสำหรับตัวเองนะคิดว่าสนุกไหมหลายๆคนจะอยากรู้ว่าคนอื่นอาจจะมองเผินๆเขาจะคิดว่าเราสองคนเป็นยูทูบเบอร์แต่ความจริงแล้วเราเป็นเหมือนแบบ
อืม อ่า
content creator
ใช่คือ
เป็นครีเอทีฟ
หุยทำงานนี้ดีมากเลยสนุกมากเลย
ดูสนุกดูได้กินเยอะ
เออเราต้องเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังก่อนว่าว่าเราไม่ได้อยู่หน้ากล้องเพียงอย่างเดียว
รายการนี้เชิญเล่าเลย
ไม่ใช่คอมเมนต์เราไม่อ่านนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราอะอ่านอ่านเหมือนกันแล้วก็เห็นหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าเฮ้ยแบบว่าเหมือนเหมือนเรารู้เรื่องอาหารลึกล้ำมากจริงๆอะเราเป็นคนรีวิวเราเป็นคนชิมอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอาหารเยอะขนาดนั้นแต่เราก็พยายาม
อ่าน อืม ใช่ ใช่
research อยู่
ใช่หรือว่าถ้าบางเทปอะไรเงี้ยเพื่อนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยข้อมูลมันน้อยไปอะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องเข้าใจเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวบางทีการเตรียมความพร้อมหรืออะไรเงี้ยมันยังไม่พร้อมแต่ว่าด้วยสถานการณ์มันเร่งรัดตัวเหลือเกินอะไรเงี้ยก็คืออยากให้แบบว่ามองเออ
ใช่ เข้าใจกันนิดนึงเออ
มองมองกันหน่อยไม่ไม่แต่ประเด็นคำถามคือ <laughs> มีความสุขหรือเปล่าไง
ไม่อันนี้อันนี้มันคือการเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังก่อน
อ่ะเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลัง
แต่ถามว่ามีความสุขไหมคือมันมีมันมีอยู่แล้วแต่ว่าพอเวลาเราเจองานที่แบบปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอีกอารมณ์หนึ่งอยู่แล้ว
อืม อือหือ อ่า เป็นอารมณ์แบบเฮ้ยทำไม
แต่เราต้องระงับอารมณ์ตัวเองให้ได้ไง
อ่า อ่ะกินไปเครียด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  เครียดค่ะ ใครตั้ง topic เนี่ยคางกุ้ง
เหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ย
สรุปสั้นๆก็คือเรื่องงานที่ชอบเออแล้วก็ลองดูภาพรวมรวมๆแบบปัจจัยว่าเออ
ใช่ อืม
เรื่องของเงินเดือนเราพอจะต่อรองได้ไหมเราจะแบบว่าสัมภาษณ์ยังไงให้ได้งานก็อาจจะแบบว่า
ใช่
ไปทำการบ้านมานิดนึง
ถูกต้อง คิดว่าทุกคนน่าจะมีในใจอยู่แล้วแหละว่าแบบตัวเองอยากทำอะไร
อืม
ตัวเองชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแบบที่มาสมัครงานที่เนี่ยก็เพราะว่าชอบกินของเธออะเพราะอะไร
อืม ของเขาเหรอ จริงๆเขาอยากทำเบื้องลึกเบื้องหลัง
นั่นมันมาทำที่เนี่ย
เอ้าก็ตอนแรกเป็นเบื้องหลังแล้วก็มาเบื้องหน้านี่ไง
อ๋อตอนแรกอยู่เบื้องหลัง
ใช่ แล้วก็มาทางเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อ่ะทิ้งท้ายหน่อยทิ้งท้ายให้คนดูหน่อย
เอาเอาสำหรับแบบเด็กเพิ่งจบใหม่ก่อนละกัน อันเนี้ยเราก็ให้ความปรึกษาอะไรได้ไม่เยอะมากหรอก
อืม
หมายถึงว่า
อืม
เราก็ผ่านยุคนั้นมาเหมือนกัน แต่ว่าอย่างแรกที่อยากบอกคือเลือกในสิ่งที่ชอบ แล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบ จบมาเคว้งมาก ไม่รู้ชอบอะไร ลองทำให้ตรงสายที่เรียนมาก่อนว่าแบบ
อืม
ไม่รู้จริงๆจะทำอะไรดีไปก่อนเลย
อือหือ ไปก่อนเลย
ลองดูว่าชอบไหม
อ่ะ
ถ้าไม่ชอบเปลี่ยน
ขอพูดถึงอะตอนที่เริ่มเข้ามาทำงานบ้างละกันป่ะแลกเปลี่ยนกันสำหรับเขานะสี่อย่างที่แบบพึงมีใช้คำว่าพึงมี
อ่ะ พึงมี
อันแรกเลยเนี่ยปรับตัวได้เร็ว
อืม
บางทีเราเราไม่ได้ต้องปรับตัวกับงานอย่างเดียวเราต้องปรับตัวสภาพแวดล้อมอยู่ให้เป็นอันที่สองนะคะคือเราต้องมีความรับผิดชอบ
ต้องมีทุกที่เลยนะ ไม่ว่าจะการเรียนหรือว่าการทำงาน
พอเราแบบมีความรับผิดชอบเขาเห็นว่าเราสามารถทำงานได้บางทีมันจะส่งผลกับแบบว่าเราสามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนตำแหน่งได้ด้วย
เขาเหมือนอาจารย์
อาจจะ
ทุกคน ทุกคนต้องมีนะ
พึงมี ทุกคนต้องมีนะหนึ่งใช่มันก็อาจจะส่งผลในงานระยะยาวของเราผู้ใหญ่ก็จะเอ้ยเห็นว่าเราทำได้เอ็นดูแบบว่าอาจจะแบบให้งานแตกต่างจากที่เราทำอยู่ให้เราทำมากขึ้น
อืม ใช่ บอกเลยว่าในชีวิตความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ
ข้อที่สามอะเป็นนักฟังที่ดี
อืม
หลายๆคนอาจจะมองข้ามสิ่งนี้ไปเวลาในการประชุมเราอาจจะไม่ได้เป็นนักฟังที่ดีมากพอแต่เราดันไปเสนอความคิดเห็นแล้วมันดังดันแบบไม่ตรงโจทย์
อ่ะ
เขาก็จะมองแล้วว่าเฮ้ยคุณได้ฟังที่เราพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเผลอไม่ได้เลยนะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่ควรระวังและข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรียนรู้ให้ไว
อืม อืม
เออสมมุติเขามีงานมาให้เราอันนี้เราอาจจะไม่สงสัยเราสามารถถามได้เพราะเราเพิ่งเข้าไปทำงานช่วงแรกใช่ไหมแต่เราก็ต้องแบบเรียนรู้ให้ไวไม่ใช่แบบเขาสอนมา
อ่า
สามสี่ รอบแล้วยังแบบตรงนี้อะไรนะลืม
จริงๆ อันนี้เขาขอแลกเปลี่ยนนิดนึง
ได้
คือ
คือ
ถ้าสมมติอย่างแกอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนสมองไวค่ะ
อืม สมองไว
แต่อย่างเขาอย่างเงี้ยเป็นคนสมองช้า
อืม
การเรียนรู้อาจจะช้ากว่าคนอื่น อันเนี้ยขึ้นอยู่กับความพยายามแหละ
ทุกคนอาจจะมองว่าการเริ่มเป็นยูทูบเบอร์อ่ะแค่หยิบกล้องขึ้นมาถืออะทำอะไรก็ได้
แกจำเขาตอนแรกได้ไหม
ทำได้
ทุกคนตอนแรกผลิตภัณฑ์หนึ่งซอง
เรา ไปไปหามาในในเซเว่นเราก็ต้องรีวิวทำยังไงก็ได้ให้คนอยากกิน
อ่ะรีวิว หยิบอะไรมาก็ได้ที่ตัวเองชอบ คิดว่าตัวเองรีวิวได้ หยิบขึ้นมาไม่รู้จะรีวิวรีวิวอะไร
อืม
พูดแค่ชื่อผลิตภัณฑ์นั้น
อืม
แล้วก็นิดเดียวพูดแบบคำสั้นๆแล้วบอกไม่ได้
อืม อืม
อันเนี้ยไม่ได้
ส่วนอีนี่หันมาหาอีนี่อีนี่แถมเรื่องราวเลยอะสมสมมุติว่าฉันเลือกหม่าล่ามาใช่ปะเราต้องบอกสาธยายว่าเราชอบนะ เราชอบมันยังไง
อื ม
แล้วหน้าตามันเป็นยังไง
ส่วนผสมอะไรเราฝึกกันประมาณแบบ
เป็นหลายรอบอยู่อะ
เออนานมากอืม
ไม่ได้กลับบ้านอะ บางคนอาจจะมีพรสวรรค์เลยมาปุ๊บทำได้ปั๊บ
ใช่มันก็
บางคนมันก็ต้องเรียนรู้กันหน่อย
ใช่แต่ถึงแม้คนมีพรสวรรค์แล้วมันก็ต้องมีการฝึกฝนอยู่ดี
ถูกต้องนะคะผมอาถามคำถามสุดท้ายก็คือ คิดว่า Eat Alone กับ Eat Around ต่างกันไหม
เพราะว่าต่าง
ยังไงคะ
หมายถึงว่า Eat Eat Around อ่ะมันคือการกินรีวิวอะไรเงี้ยแต่พอมา Eat Alone อ่ะมันรู้สึกชิลกว่า
มันพูดอะไรก็ได้
หมายถึงว่าเออมันพูดอะไรก็ได้แล้วเราได้แลกเปลี่ยนหรือได้คุยกับแบบคุยกันมากขึ้นอ่ะเออ
อ่ะแล้วแล้วถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งแกยึดรายการเขาคิดว่าแกจะคุยอะไรคนดู
เออตอนนี้ยังคิดไม่ออก
ใช่ป่ะมันมันยากนะ มันยากนะ
อาจจะความรักไหม
ความรักเหรอ
ช่วงนี้คนอิน
ต่อไป ถ้าถ้าถ้าคลิปนี้กระแสตอบรับดี
อืม
เดี๋ยวเทปหน้าเราจะมาคุยเรื่องความรักกัน
อ่าอ่ะก่อนจะไปอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงอยากให้ทุกคนนะคะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแบบใครชอบอะไรอยากทำอะไรก็เออเป็นตัวของตัวเองแต่คือดูจากคนอื่นได้นะแต่ว่าทำแบบในแบบของตัวเองดี
อืม อ่ะก็คือให้ทำในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ก็เรียนรู้กับปัญหาไปเนาะทุกคนต้องแบบพบเจออยู่แล้วก็อย่าย่อท้อนะคะ แล้วก็เราก็สามารถเอามันแบบมาปรับปรุงทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ก้าวเดินต่อไปมันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จในครั้งแรกเงี้ยก็คืออยากให้ทุกคนสู้
อืม ทุกอย่างไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ
ใช่มัน
เงินก็เช่นกัน
เงินก็เช่นกันทุกวันเนี้ยกินมาม่าหลายเทปแล้วนะแต่ว่าวันนี้เขาอยากจะบอกเธอนะว่าเขาว่าไม่ได้ให้เธอกลับไปมือเปล่าเขามีของจะให้ด้วย
จริงเหรออุ้ยหนูว่ามาเฉยๆมานั่งกินอย่างเดียว
คิดว่าจะได้อะไรก่อน
ต้องพิเศษหน่อยแล้ว
พิเศษมาก แต่ว่าตอนเนี้ยขอไปเคลียร์เขาให้หมดก่อน เพราะว่าเราเราพูดกันมานานเหลือเกินนะคะทุกคน อ่ะอยู่เงียบก็เงียบเลย
เออจริง
แกแต่แกคุยคุยคนเดียวมันไอ้นี่นะ
เหงาฮะ
เหงาจริงแล้วทั้งสตูคือเงียบอะ เงียบเงียบเราเราเราต้องแบบไม่มีใครมาคอมเมนต์บอกเหมือนไลฟ์สดเลยนะ อยู่อย่างเงี้ย อ่ะไหนไหนไหนลองว่าไม่มีเขาอยู่ และนี่คือรายการ Eat Alone หนึ่งสองสาม
นี่ทุกคนวันนี้หิวกันไหม <laughs> ไม่เอาตลกอะ
เฮ้ยรายการเขาออกแต่แบบเก๋กู๊ด นี่เขามาแล้ว นี่เลยจ้าที่จะเอาให้เพื่อนไปใช้ในวันนี้ ยาสีฟันเซนโซได Deep Clean สูตรใหม่นะคะ เพิ่มปริมาณฟลูออไรด์เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม ช่วยป้องกันฟันผุได้ดีนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะ คืออยากจะให้เพื่อนเนี่ยเอาไปใช้ทุกวันเป็นประจำนะคะ
อืม
ใช้วันละ สอง ครั้ง ซึ่งจะช่วยลดอาการเสียวฟัน ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกลมหายใจหอมสดชื่น ฟันขาวสะอาดมั่นใจพร้อมทุกสถานการณ์แน่นอนจ้ะ
หืมเหมือนเพื่อนรู้อะเพราะว่าช่วงนี้กินอะไรแล้วเขารู้สึกแบบว่าเสียวฟันนิด
ช่วงเนี้ยกินกลางคืนแล้วแบบกินปุ๊บงงปั๊บ
ๆโอ้
นอนเลย
อุ้ยก็ไม่แปรงฟันเหรอ
พกของเขามาเหมือนกันทาดา
อ๋อ
ลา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 
นี
นี่
่
เนี่ยแกมีอาการเสียวฟันอยู่ใช่ปะแกใช้นานๆไปอะประมาณสักสองสัปดาห์อย่างเงี้ยก็จะเริ่มเห็นผลแหละ
ใช่
มันจะช่วยแบบว่าบรรเทาลดแบบอาการเสียวฟันได้ด้วย
อ๋อ เออ งั้นเดี๋ยวลองใช้ก่อน
ใช่แล้วแต่ว่าอยากจะให้พูดถึงอ่ะให้เพื่อนโชว์แล้วกันอ่ะอยากจะให้ดู packaging design นะคะเขามีความทันสมัยสุดๆนะ ถ้าเพื่อนๆแบบไปทานที่ร้านเนี่ยแค่สั่งเมนูใดเมนูหนึ่งที่เป็นแบบเมนูแนะนำนะคะ
อืม
ก็จะได้รับนี่ไปเลยเซนโซไดขนาดทดลองไปใช้กันฟรีๆเลยค่ะ
อ๋อ
มาพร้อม
อ๋อหอ
เป็นแบบ look ใหม่สูตรใหม่ปกป้องอาการเสียวฟันอย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะ ลดไปเลย สามสิบ บาทตรงนี้เห็นไหม
อื
เพียงสแกน
ม
คิว อาร์ code นะคะ พร้อมกรอกส่วนลดนะ ก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดในการสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ
อุ๊ย ถ้าสมมติอันนี้เขาใช้หมด เขาก็ไปสั่งซื้อสินค้าแล้วใช้ คิว อาร์ code ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ อย่างใครไปตามเราไปทานร้านหม่าล่าสะโบมั้ยนะคะ ก็เพียงสั่งเมนูที่ร่วมเข้าร่วมนะ แล้วก็จะได้รับสิ่งนี้ไป่เลย
อ๋อ นี นะคะ
สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ กูเม่มาร์เก็ต วัตสัน ท็อป โลตัส บิ๊กซี ก็สามารถไปซื้อกันได้นะจ๊ะ
จ้า นี่นะคะทุกคนอย่าลืมเลือกใช้เซนโซไดน์กันเยอะๆนะ ทุกคนจะได้มีช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนๆและก็ครอบครัวด้วย ในการทานอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ทั้งร้อนทั้งเย็นรวมถึงความเผ็ดความเปรี้ยวความหวาน ทุกคนจะได้ไม่ต้องมีเรื่องเสียวฟันเนี่ยมากวนใจอีกต่อไปเลย
ถูกต้องหมดกังวลกันไปเลยนะคะอ่ะเราสองคนเป็นสายกินกันแบบนี้
อืม
เรากินกันไปเยอะขนาดนี
นี้้
แล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญแบบนี้
นี้
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราสองคนนะคะ ขอตัวไปแปรงฟันกันสักหน่อยก่อนดีกว่าเทปนี้ยังไงก็ขอลาไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วถ้าเทปหน้าอยากให้พลอยมาอีกก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยไปละค่ะ บ๊ายบายร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ